ครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ Channel จานเดียนะครับ ตามหัวข้อเลยนะครับว่า ผู้หญิงนะครับเหมาะสำหรับปืนชนิดไหนนะครับ ก่อนอื่นนะครับอยู่ตรงหน้าผมนี้มีปืนอยู่สามกระบอกสามแบบนะครับ อันนี้เป็นปืนทรงหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ บี บี กันนะครับ บี บี กันนี่เห็นว่ามีลูกสูบ บี บี กันอยู่ข้างในนะครับ เคลียร์ปืนนะครับไม่มีกระสุน นี้ปืน Glock สิบเจ็ด บี บี กันเช่นกันนะครับเห็นว่ามันเป็น ท่อ บี บี กันข้างในนะครับ ไม่มีแมกกาซีนอยู่นี่นะครับ มีลูกสูบ ลั่นไก แล้วก็ปืนลูกโม่นะครับปืนลูกโม่อันนี้เป็นปืน blank gun นะครับ ปืนทุกกระบอกที่ผมนำมานี่ขึ้นทะเบียนที่ กับเจ้าหน้าที่แล้วเรียบร้อยนะครับนี่ blank gun ไม่มีรู กระสุนออกนะครับ นี่ไม่มีกระสุนนะครับผม อ่าจากคำถามเลยนะครับว่าผู้หญิงเหมาะสำหรับปืนชนิดไหน หลายๆคนก็จะมีข้อความคิดเห็นซะส่วนใหญ่ว่าเหมาะสำหรับปืนลูกโม่แน่นอนเพราะว่าลูกโม่เป็นปืนที่ใช้งานง่ายจับขึ้นมาแล้วก็เหนี่ยวไกยิงได้เลย ยิงได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาขึ้นลำไม่ต้องมาพะวงว่าจะมีเหตุติดขัดอะไรใดๆเหมือนกับพวกปืนแมกกาซีนอย่างนี้นะครับ แบบนี้ นะครับขั้นตอนการบริหารกลไกมันไม่ยุ่งยากนะครับหยิบจับขึ้นมาก็สามารถยิงได้เลยนะครับแต่นะครับแต่ผมไม่ได้อยากจะแบ่งแยกนะครับว่า เพศสภาพของแต่ละท่านเนี่ยเป็นยังไงนะครับไม่มีใครเลือกได้ที่จะเกิดมาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ ตามเพศสภาพนะครับแต่ว่าเมื่อมาเลือกปืนสักหนึ่งกระบอกเนี่ยนะครับ ทำไมเพศสภาพจึงเป็นข้อหนึ่งในการที่จะเลือกปืนสักกระบอกนะครับ ผมบอกเลยว่าเพศไม่เกี่ยวนะครับเพศไม่เกี่ยว ถึงจะมองว่าผู้ชายเป็นเพศที่แข็งแรงกว่าก็จริงนะครับแต่ผู้หญิงเนี่ยถ้าได้รับการฝึกมาพอสมควร ท่านสามารถยิงปืนได้ดีเลยยกตัวอย่าง Channel คุณน้ำอิงนะครับเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ยิงปืนได้ดีมากแล้วก็มีปืนเยอะมากที่บ้านของเขานะครับ ไปดูทักษะการยิงปืนนะยิงได้ทุกรูปแบบเลย ต่อมาก็คือช่อง Channel Mo นะครับคุณโมนะครับ ช่อง Lady Sharp Shooter ช่อง ทาร่านะครับผมจำชื่อช่องเขาไม่ได้แต่ว่าผมเห็นเขายิงปืนดีมากๆเลยนะครับ ถ้าท่านดูลักษณะของการยิงปืนของแต่ละคนเนี่ยผมบอกเลยว่าเพศสภาพไม่เกี่ยวนะครับเพศสภาพไม่เกี่ยวไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนคุณสามารถใช้งานปืนได้อย่างแน่นอนนะครับแต่สิ่งที่ควรจะมาคำนึงถึงนะครับ ว่า ผู้หญิงนะครับควรจะเลือกปืนแบบไหนผมขอแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับคือผู้หญิงที่ คิดอยากจะมีปืนเป็นของตัวเองกับผู้หญิงที่ ไม่คิดอยากจะมีปืนแต่ถึงเวลา ต้องใช้นะครับ ต้องใช้ให้เป็นนะครับต้องใช้ยังไงต้องเลือกปืนชนิดไหน ผู้หญิงประเภทที่หนึ่งนะครับอันนี้ อาจจะผ่านการอบรมหรือผ่านการยิงปืนมาแล้วนะครับอาจจะได้รับการฝึกฝนมาอยู่บ้างนะครับ อันเนี้ยถ้ามีความรู้อยู่แล้วเนี่ย ท่านสามารถเลือกได้เองเลยนะครับว่าจะเลือกปืนชนิดไหนบางคนชอบลูกโม่ก็จัดลูกโม่เลยบางคนชอบแมกกาซีนก็จัดแมกกาซีนไปเลยนะครับ อันเนี้ย เราไม่สามารถไปกำหนดให้เขาได้นะครับอยู่ที่ความชอบว่าเขาชอบปืนชนิดไหนนะครับเพราะว่า ยังไงเนี่ยคนที่ชอบเล่นปืนหรือคนที่ คิดอยากจะมีปืนเนี่ยเขาก็ต้องแสวงหาอยู่แล้วนะครับว่าวันหนึ่งเขาจะต้องมีสักหนึ่งกระบอกเขาสามารถเข้าไปเรียนแล้วก็เลือกได้เลยว่าจะเอาปืนชนิดไหนแต่กรณีที่สองนะครับกรณีที่สองคือไม่มีความรู้เรื่องปืนเลยนะครับแล้ว อยากจะมีไว้เพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สิน อ่าบางทีอาจจะเป็นปืนแฟนปืนพ่อหรือปืนของญาติที่อยู่ในบ้านนะครับแต่ว่าเมื่อเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดมีคนบุกรุกเข้ามา ต้องการที่จะใช้ปืนน่ะ ถ้าปืนอย่างเงี้ยนะครับการบริหารกลไกต้องมีความรู้นิดนึงนะครับถึงจะสามารถใช้ได้แต่ถ้ากรณีที่เราไม่มีความรู้เรื่องปืนเลยนะครับผมแนะนำเลยนะครับปืนลูกโม่ นะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับตั้งแต่จุดสองสอง จุดสามแปดนะครับ แล้วก็เก้ามมหรือจุดสามห้าเจ็ดแมกนัมจุดสี่สี่แมกนัมนะครับจนกระทั่งถึงจุดสี่สี่แมกนัมนะครับ ไปจนถึงขั้นนั้นเลยแต่ว่า ขนาดที่เหมาะสมจริงๆผมว่าแค่จุดสามแปดนะครับสำหรับผู้หญิงเนี่ยรีคอยก็น่าจะสูงอยู่ก็ต้อง มาดูอีกทีหนึ่งนะครับผม แต่ที่จริงเนี่ยขั้นต่ำๆต้องประมาณจุดสามแปดนะครับที่จะสามารถปกป้องชีวิตและทรัพย์สินได้ทำไมถึงแนะนำสำหรับคนที่ไม่เป็นเรื่องปืนเลย ครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือใครก็แล้วแต่ที่ไม่มีความไม่มีความรู้เรื่องปืนเลยเนี่ยลูกโม่ครับ ใส่กระสุนเข้าไปวิธีการใส่กระสุนก็ง่ายๆใส่กระสุนหรืออาจจะใส่กระสุนไว้ก็ได้นะครับ อ่ามาถึงปุ๊บก็ลั่นไกได้เลย อ่าไกมันจะหนักนิดนึงแต่ว่าในกรณี ฉุกเฉินจริงๆอ่ะผมมองว่า มันจะเบาทันทีนะครับเวลาแบบเราต้องการที่จะยิงนะครับ ใส่ไปเลยนะครับหรือบางทีอาจจะมีความรู้เรื่องง้างนกหน่อยนะครับอันนี้ไกจะเบาหน่อยนะครับ นี่เอาไว้สำหรับปั้นเป้าแต่ถ้าเอาไว้สำหรับป้องกันชีวิตและทรัพย์สินจริงๆเนี่ยยกขึ้นมาเนี่ยยังไงก็ ยิงไปเถอะครับยังไงระยะห้าเมตรสิบเมตรเนี่ยยังไงก็โดนนะครับ หรืออาจจะยิงขู่อะไรก็แล้วแต่นะครับปืนลูกโม่จะเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเรื่องการยิงปืน เลยนะครับรู้แค่ว่าเหนี่ยวไกอย่างเดียวยิงไปเลยอย่างเดียวนะครับไม่เฉพาะผู้หญิงนะครับไม่เฉพาะผู้หญิงผู้ชายคนแก่ ใครที่ไม่มีความรู้เรื่องปืนเนี่ยลูกโม่บริหารจัดการได้ง่าย แต่ ถ้าจะกระนั้นจริงๆนะครับถ้ามีผู้หญิงมีคนที่อยู่ในบ้านที่คิดว่าน่าจะไม่สามารถป้องกันชีวิตตัวเองได้ไม่สามารถที่จะมีพละกำลังในการต่อสู้กับ โจรผู้ร้ายได้เนี่ย ถ้าอยากจะมีปืนสักหนึ่งกระบอก ผมแนะนำว่าให้เข้าคอร์สเรียนครับ หรือไม่ก็ไปที่สนามยิงปืนนะครับอาจจะมีครูฝึกประจำช่องยิงให้ท่านได้ลองจับลองยิงนะครับ เขาจะมายืนจับคู่เรานะครับ ดูวิธีการยิงครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปืนเนี่ยครับ ปืนแมกกาซีน ปืนกล็อก เพราะว่า เป็นปืนที่ปืนสากลนะครับ หมายถึงว่าใครก็สามารถที่จะใช้ปืนกล็อกได้นะครับ แต่ว่าต้องมีความรู้เรื่องการขึ้นลำการอะไรสักนิดนึงนะครับ ก็เข้าไปที่สนามยิงปืนเลยนะครับ ให้เขา แนะนำให้ เมื่อท่านได้เรียนรู้แล้วเรียบร้อยเนี่ย ท่านก็ถึงมาเลือกว่าท่านอยากจะเอาปืนชนิดไหนไว้ปกป้องชีวิตและทรัพย์สิน ไม่เกี่ยวกับเพศสภาพนะครับ ไม่เกี่ยวกับเพศสภาพ แนะนำว่าให้เข้าไปเรียนนะครับ เข้าไปเรียนเมื่อมีความรู้อยู่บ้างนะครับ ก็ค่อยมาเลือกอีกทีว่าจะเอาปืนชนิดไหนขนาดไหน หรือถามครูฝึกก็ได้ครับ ว่าครูฝึกแนะนำให้หน่อยนะครับ ว่าจะเอาปืนชนิดไหนนะครับ ขนาดเท่าไหร่ ถ้าท่านแบบ advance ขึ้นมาหน่อย หรือว่าท่านอันนี้ขึ้นมาหน่อยก็จัดไปเลยนะครับ จุดสี่ห้า จุดสี่ห้า เอ ซี พี นี่ก็หนักหน่วงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าหลักๆนะครับ ถ้าคนที่ไม่มีความรู้เรื่องปืนนะครับ แล้วอยากมีปืนในบ้านนี่เลยครับ หรือว่าถ้าท่านแบบได้เรียนเรียนรู้เรื่องปืนมาบ้างก็จัดนี่เลยนะครับ ปืนสามัญประจำบ้านที่จะต้องมีนะครับ แทบจะทุกคนใครที่มีปืนในบ้านเนี่ยต้องมีกล็อกนะครับ ไว้ในบ้านสักหนึ่งกระบอกนะครับปืนกล็อก ส่วนคุณภาพของเขาเนี่ยดียังไง มันก็มีหลายๆท่านรีวิวไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ไปชมได้ใน YouTube นะครับ โอเคครับ ผมแบ่งออกเป็นสอง สองประเภทนะครับ สองประเภทก็คือผู้หญิงที่ไม่มีความรู้เรื่องปืนเลย แต่ว่าบังเอิญว่าจะต้องใช้จริงๆนะครับ ก็นี่เลยครับ ต้องมีลูกโม่ไว้ในบ้าน ไม่มีความรู้เรื่องปืนก็ยิงได้นะครับ ไม่มีความรู้เรื่องอะไรเลยก็ยิงได้ ไม่ต้องจัดศูนย์จัดอะไรให้วุ่นวายครับ ใส่ไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าแบบได้เรียนรู้บ้างนะครับ เข้าไปเรียนไปศึกษาไปดูนะครับ ในสนามก็จับจับถือถือดูว่าเราชอบตัวไหน เราก็จัดตัวนั้นเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมจะไม่บอกนะครับว่าผู้หญิงเป็นเพศที่อ่อนแอกว่า แต่อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปตอนตอนแรกนะครับ ดูผู้หญิงเหล่านี้นะครับ เดี๋ยวผมไปขึ้นภาพขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่คือตัวอย่างของผู้หญิงที่ได้รับการฝึกการยิงปืนมาพอสมควร เทพๆทั้งนั้นเลย บางคนหลายๆคนยิงปืนเก่งกว่าผู้ชายอีกนะครับ ได้รับรางวัลมาก็เยอะแยะนะครับ มีความรู้เรื่องปืนแน่นกว่าพวกเราที่เป็นผู้ชายอีกนะครับ เพราะฉะนั้นไม่อยากแบ่งแยกนะครับว่าเพศชายเพศหญิงนะครับ แต่ให้แบ่งแยกว่าคนที่มีความรู้กับไม่มีความรู้เรื่องปืนดีกว่านะครับ แต่แนะนำเลยนะครับ ถึงยังไงก็แล้วแต่ถ้ามีโอกาส ถ้าท่านอยากจะใช้ปืนจริงๆนะครับ ให้ไปลองยิงลองจับลองสัมผัสนะครับ ให้เรียนรู้เรื่องกฎความปลอดภัยนะครับ ให้เรียนรู้เรื่องการจับถือการจัดศูนย์ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องปืนเนี่ย ถ้าวันหนึ่งท่านจะต้องใช้เนี่ยท่านต้องมีความรู้จริงๆนะครับ มีโอกาสก็เข้าคอร์สเรียนหรือว่าอาจจะเข้ามาชม YouTube หลายๆท่านได้มีคลิปสอนนะครับ ถ้าท่านมีปืนอยู่ที่บ้านสำคัญคือความปลอดภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนชนิดไหนก็แล้วแต่นะครับสำคัญคือความปลอดภัย เพราะฉะนั้น ขอให้ทุกท่านนะครับ ใช้ปืนด้วยความปลอดภัยนะครับ ดูกฎความปลอดภัย ยิงแม่นไม่แม่นไม่สำคัญนะครับ อยู่ที่ความเร็วและความปลอดภัย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็มาแนะนำให้กับท่านสุภาพสตรีนะครับ ที่ มีความสนใจที่อยากจะ มีปืนสักหนึ่งกระบอกเนี่ยว่าจะต้องเริ่มยังไงทำยังไงนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่ว่าครับเพศสภาพไม่สำคัญนะครับ อยู่ที่ ว่าเราจะใช้ในลักษณะแบบไหนนะครับ บางทีเราได้ปืนมรดกตกทอดจากคุณพ่อมา หรือว่ามรดกตกทอดจากญาติๆมา เราไม่มีความรู้เรื่องการใช้อาวุธปืนเนี่ยลูกโม่นะครับ ควรจะมีไว้ในทุกๆบ้านนะครับ ที่ มีความจำเป็นนะครับ แต่ว่าถ้าอะไรก็ลองเข้าไปฝึกดูในสนามนะครับ มีครูที่เขามีความรู้ความชำนาญในการใช้อาวุธปืนคอยแนะนำอยู่แล้วนะครับ ท่านไม่ต้องกลัวครับ ท่านเข้าไปเลยนะครับ ปืนมีให้เช่าให้ลองจับดูหลายๆรุ่นนะครับ ก็ลองไปศึกษาแล้วก็ลองอันนี้ดูนะครับ ไม่ยากนะครับ ใช้เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมง ออกมาปุ๊บท่านจะมีความรู้ในการใช้งานปืนอย่างปลอดภัย โอเคนะครับสำหรับ channel จารย์เดียก็มาแนะนำประมาณนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ